ปรากฏเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร อันพอเราดูแบบนี้เห็นแบบนี้ มันจะตะล่อมจิตของเราเข้าสู่กระแสของความเห็น ของความเข้าใจที่ถูกต้องไว้ก่อน เอาไว้ซะก่อนเอาไว้ซะก่อนหลวงพ่อทำจิตก่อน <coughs> นั่นแต่ละก้าวที่ก้าวไปก้าวไปก้าวไป ถ้าเราทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งการก้าวไปของเรามันจะมีความหมายขึ้นมาทันที มันเป็นกำลังของการตัดวัฏฏะสงสาร นี่อะไรถ้าพวกเราปล่อยปละละเลยทิ้งขว้างจนกระทั่งมันกลายเป็นอะไรเป็นความชินชาเป็นความเคยชินเฉยๆจึงปล่อยทิ้งสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่มีสาระที่สุด สิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตของเรา น้อมแผ่กระแสเมตตาพร้อมกัน เมตตาเจโต วิมุตติยา กรุณาเจโต วิมุตติยา มุทิตาเจโต วิมุตติยา อุเบกขาเจโต วิมุตติยา สัมเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาภยาปัจจาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น นิมนต์ช่วยเจ้าของทำภาระเจ้าของแล้วค่อยมารวมตัวกัน ฉัน อาหาร ไม่สายไปใส่